โรงงานน้ำตาลสำรองจ่ายเงินตามปี หกห้าทับหกหก สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รับชมช่องของบาซนทุกท่านนะครับ คลิปนี้บาซนก็มีเนื้อหาสาระมาฝากพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก่อนจะรับชมเนื้อหาสาระต่างๆนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บาซนนำนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็เป็น สาระเกี่ยวกับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ล่อเงินตามนะครับ หรือเงินอ้อยเบื้องสุดท้าย ที่ล่อประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับก็มีหลายโรงงานนะครับที่ออกมาสำรองจ่ายให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อย ทั้งในรอบแรกและรอบที่สองนะครับในรอบแรกก็สำรองจ่ายไปแล้วก็หลายโรงงานนะครับ มาถึงรอบที่สองนะครับที่จะนำจ่ายให้กับพี่น้องนะครับ ยังมีรอบที่สามอีกนะครับพี่น้อง รอหลังประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็น่าจะมีรอบที่สามนะครับแต่บางโรงงานก็บ่จ่ายนะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยก็สอบถามมาหลายนะครับบางโรงงานบ่จ่ายเลยนะครับรอประกาศในราชกิจจานุเบกษาเสียก่อนนะครับค่อยจ่ายพี่น้องนะครับ เมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วก็ต้องจ่ายหากบ่จ่ายก็ผิดกฎหมายนั่นเองนะครับ มาเมื่อนี้มารับชมนะครับว่า มีโรงงานใดบ้างนะครับ เริ่มจากโรงงานบริษัทน้ำตาลไทยกาญจนบุรีจำกัด นะครับสำรองจ่ายค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายในรอบที่สอง ประจำปี หกห้าทับหกหก นะครับสี่สิบบาทต่อตันโอนเงินเข้าบัญชีของพี่น้องชาวไร่อ้อย นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับในรอบแรกก็สำรองจ่ายไปแล้วห้าสิบบาทรวมเป็นเก้าสิบบาทนะครับยังบ่รวมค่าความหวานต่างๆและยังบ่ทัน หัก เข้ากองทุนนะครับก็รอในรอบที่สามน่าจะมีอีกนะครับสำหรับโรงงาน น้ำตาลไทยกาญจนบุรีนะครับ ที่สำรองจ่ายให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อย นะครับ ตามด้วย เค เอส แอล นะครับ ซึ่ง เค เอส แอล ก็สำรองจ่ายให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยอีกเช่นกันนะครับโรงงานน้ำตาลนิวกรุงไทยจำกัดนะครับ ก็สำรองจ่ายค่าอ้อยเบิกสุดท้ายหรือเงินตามปี หกห้าทับหกหก ให้กับพี่น้องนะครับ กำหนดจ่ายนะครับ ตันละสี่สิบบาทนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโดยครั้งแรกก็จ่ายไปแล้ว ห้าสิบบาทนะครับรวมเป็นเก้าสิบบาทนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกหก อีกเช่นเดียวกันนะครับสำหรับนิวกรุงไทย เค เอส แอล นะครับพี่น้อง ตามมาด้วยโรงงานไทย เพิ่มพูนอุตสาหกรรมจำกัดนะครับ กำหนดจ่ายในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช่นเดียวกัน ตันละ สี่สิบ บาทนะครับสำหรับในรอบที่สองนะครับพี่น้องก็จะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงศรีของพี่น้องชาวไร่อ้อยในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะครับ สำหรับบริษัทไทยเพิ่มพูนอุตสาหกรรมจำกัดนะครับ ตามมานะครับด้วย โรงงานน้ำตาลปราณบุรีนะครับจะสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายรอบที่สองปีหกห้าทับหกหกให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ในอัตราห้าสิบบาทต่อตันนะครับกำหนดจ่ายในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงงานน้ำตาลปราณบุรีโรงเก่านะครับ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ พี่น้อง ก็ไปรับได้เลยสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ส่งเข้าสู่โรงงานน้ำตาลปราณบุรีนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับโรงงานน้ำตาลต่างๆนะครับก็ออกมาสำรองจ่ายกันในรอบแรกรอบสองกันทั่วหน้านะครับพี่น้อง ซึ่ง การสำรองจ่ายในครั้งนี้นะครับ ในแต่ละเขตนั่นจะได้มากน้อยบ่ทอกันนะครับพี่น้อง แต่พี่น้องได้เงินตามทุกเขตอย่างแน่นอนสำหรับในปีนี้ยินดีกับพี่น้องทุกท่านที่ได้รับเงินกันทั่วหน้านะครับ